47 Diana here. An insider has informed us that your bonus target is indeed a twin playboy with a passion for cheap women and expensive art. He's got plenty of both, including an extremely rare and valuable 16th century statue, so security is tight.
I'm just outside the penthouse now, looking in. It looks like there is a twin. I will proceed as requested.
Those are the orders. Are you absolutely sure that this is Charlie's twin?
Yes, definitely looks like him, although he behaves differently.
คู่แฝงคนหนึ่ง
All right,
เป็น
our client would prefer it if you could make this look like a simple burglary gone bad.
โอเค
So kill him, steal some valuables, and escape by the elevator.
โอเค ถูกส่งมาข้ามอยู่แล้ว ไม่เห็นจริงเหรอวะ เอา เฮ้ยเห็นหรือไม่เห็นเนี่ยมึงเดินไปละ <laughs> ชิบหายแล้วจะบอกก็เห็นละ โอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ชิบหายแล้วกันโอ้ไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มาดิ มึงมีไม่กี่ตัวกูมีปืนสองกระบอกด้วย มาดิ มาดิ โอ้โหไม่ตายดิอีนี่แม่งนักฆ่าทุกตัวเลยว่ะ เออ ไอ้บ้า หมด แล้วมึงละอ้าวอยู่ไหนอะ เฮ้ยปืนเรวอลเวอร์โอเค สวัสดีครับ
Jangan!
แดงเอ็นโอเค แดงเอ็นแดงเอ็น <laughs> นี่อะไรวะอ๋อ ที่กบบุรี
Tolong aku!
เนี่ยแม่ง เพย์บอยก็จริงอะแต่มึงจ้างนักฆ่าเลยนะ ขอคุ้มกันเป็นนักฆ่าหรือว่าก็ในบริการยิงกันเลย ไม่ตายแต่ไอ้เฮียโอนเอ้ยมึง ไม่มีอะไรโอเค โอเคกูมาฆ่ามึงแล้ว ดูลูโม่ของ อีตัวของมึงเนี่ย ไหนไอ้ห่า มึงหลบมึงไหน สวัสดีจ้า <laughs> คิดว่ากูไม่รู้กันเลย <laughs> เหี้ย ไอ้อ้วนเอ้ยมึง นี่เหี้ยครบ นี่เหี้ยเป็ด มีอะไรให้กูหยิบไหมไม่มี แชมเปญโอเคไม่มีอะไรก็ได้เสร็จ จบ ตรงนี้ใช่ไหมโอเคถูกต้อง รีบหาอะไรมันนานนาน เผื่อมีบางสิ่ง something รอกัน เปิดลิฟต์มาไม่กล้ามาเต็มไงหาเลยนะ เฮ้ยมันนานอย่างว่าลิฟต์เป็นอะไรวะเนี่ย หรือว่าระบบไฟมันปิดอยู่ เป็นไปได้ ตรงนี้ซ้ายนี่อะไรมีอะไร อ๋อ มีรูปปั้นอยู่ หยิบขโมย <laughs> ต้องเอาเลยดีกว่าลืมปั้นลืมไปเออใช่แล้วก็ขโมยเงินด้วย
47 Diana here.
เงินอยู่ฝั่งนี้ หลังตู้ภาพ ไอ้เวน ไอ้อ้วนนี่มันร้าย เปิดเซฟ เอา โอเค อารามออกแล้วก็มีเปิดให้กูเนี่ยนะ โอเคใส่ดีจังเลย เก็บไว้เขาได้ไม่สงสัยหาว่ากูขโมย อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเบอร์มา นี่เดี๋ยวตบ <laughs> ตบลายมาเลยผมฟิวเหี้ยแล้วก็ถล่มมา หมดตึบเลย อาจจะมีผีก็เป็นได้ โอเคผมจะอธิบายให้ฟังว่าต้องทำยังไง อย่างแรกเราต้องแอบเอา อุ้ย โอ้ยเหี้ยแอบ <laughs> อยากชอบ โอเค ขึ้นเรียนมาใหม่เลยเว้ย โอเคโอเค อันนั้นคือ Alternate Universe นะฮะ นี่คือจักรวาลหลักแต่จักรวาลหลัก เจ็บ จากคูซี่จ็อบ แม่งเมื่อกี้ที่กูว่าแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ลิฟต์เนี่ยตัวดีเลยกูว่าแล้วมันต้องมีมาเป็นกองทัพ คิดไม่ผิดจริงๆ ไม่ตายสิ โอเค ตรงนี้มี night vision อยู่เราต้องคลานไปเอา แอบไปเอา จากนั้นไปเป็นระบบไฟตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้ถูกแล้ว โอเค Alternate Universe อันนี้ canon อันนี้ canon เฮ้ย จากกูซี่มันออกไปแล้ววะ สาวๆออกไปแล้วออกไปไหนวะ ไปห้องส่วนตัว ไอ้เหี้ยกูมันนึกว่ามึง <laughs> กูกำลังดูแมปอยู่ มึงนึกมึงเดินออกมาเนี่ยโอเค ให้กูรอมันก็ได้ เงียบๆ มันจะจำกูได้ไหมเนี่ย มีตัวกำลังเดินมา โอเค แหมชิคเดินวันนี้พอดีเลย ชุดก่อน เอาชุดก่อน โอเคมันจังก็ พวกผู้หญิงก็กลับไปห้องจากุซี่เหมือนเดิม กลับไปหมดเลย แล้วไงต่อ มีคนตกตายแถวนี้ ไม่อยากมา alert หยิบได้เลยป่ะ ไม่แน่ใจ โอเคไอ้เหี้ยหยิบได้เลยก็แปลกแล้ว <laughs> โอเค อ๋อ ผู้หญิงคนนี้มี โอเค ถ้างั้น ผู้หญิงผมขอโทษนะ ผมไม่อยากทำจริง แต่ บัตร <laughs> โอ้ตายอ่ะแล้วยืน โอ้ตายตายตาย เอา เนี่ยบอกมี เอาหลอกผม หลอกผม ปิดประตู ไม่เปิด มันเปิดได้อยู่แล้ว แล้วว่ายิงคอมเกี่ยวไหม <laughs> กำลังเล่นในนี่เลยเกมไพ่ เกมไพ่สไปเดอร์ โอเค เอาไหมไม่อยากฆ่าผู้หญิง ถ้าไม่จำเป็น ทำไมไม่เปลี่ยนในนี้ให้เป็นสีแดงหมดเลยวะ เราจะได้ฆ่าคนได้อย่างแบบไม่ต้องกังวลอะไร เดี๋ยวพอไอ้นี่ออกมาปั๊บยิงแม่งเลย
No, lebih baik kita pergi
บ่นภาษาอะไรกันวะ โอเคทิ้งไว้เงี้ย เดี๋ยวเข้าไปถล่มมันทั้งคู่เลย <laughs> ดับไฟก่อน โม ดับไฟน่าจะดับหมดเลยมั้งนะ จุดสีเขียวเพียบเลย ต่อไป อ๋อใช้เทคนิคจะโทรจะตามหา อย่างนั้นเหรอ แม่งไอ้เหี้ย Open Safe เปิดสิ โอเค โอเค ได้เงินละ จากนั้นก็รูปปั้นใช่ไหม โอเค ไม่ใช้เลยรอก่อน <laughs> โอเคแป๊บ แม่งก็ตรงนี้ล้างศพไปก่อน ไอ้บ้าเลย เอ๊ะไม่ต้องแล้วนี่ เพื่ออะไร เออเพื่ออะไร ลิฟต์ก็มาแล้ว เออ โอเค เราทำไปเหมือนแซฟฟิเชอร์ <laughs> เอาเฮ้ย กาดเทปปินเขาไม่ใช่กาดโทรมาละเวนเลย โอ้ยทะลุหน้าต่างมาเลย โอเคไปละ โอ้ยชิบหายละมันรีบลงไปละ ไม่เป็นไรนี่จะเป็นนิวเซฟ ปืนในแรงมั้ง ก็จะ45เนี่ยแรงแต่ว่ามันจะ กระสุนมันจะน้อย <laughs> ไปละ โอ้โห เท่จริงๆเลย แต่เสียดายไม่จะใส่ชุดสูท <laughs> แต่ว่า natural ธรรมชาติธรรมดาใช่ผม ไม่รู้ ครึ่งครึ่งสเตลครึ่งบูครึ่ง ตามนั้น <laughs> โอ้ยชอบชอบชอบ ไอ้นี่ไอเซอร์เกนะไอคนที่จ้างเราอะ ผู้อยู่เบื้องหลัง คนชั่วตัวร้าย ตามนั้นเราไม่ได้ปืนใหม่เพิ่มอะไรเลยไม่มีเลย โอเคเราเจอกันใหม่กันตอนหน้าครับ สุขดี part นี้ถล่มมันเหลือเกิน <laughs> โอเค